มุ่งสู่หนึ่งหมื่นซับไปด้วยกันนะคะทุกคน
เป็นไงบ้าง สวยเนาะ นี้ อันนี้ก็คืออาหารที่สั่งมากินด้วยกัน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suvi.Suvichada นะคะ กลับมาเจอกับหญิงกันอีกแล้วนะ คลิปวันนี้นะคะ ก็ไปเที่ยวเหมือนเดิมค่ะทุกคน ใครที่อยากหาคาเฟ่น่ารักน่ารักสไตล์ความเป็นไทย หรือว่าอยากไปดูการย้อนยุคว่าไทยสมัยก่อนเขาเป็นยังไงรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกนะคะ คลิปวันนี้หญิงจะพาทุกคนไปเที่ยวแบบนั้นค่ะทุกคน ย้อนยุคกลับไปอีกโลกนึงเลยนะ คือจะบอกก่อนว่าส่วนตัวแล้วว่าหญิงเป็นคนชอบอะไรที่แบบสไตล์ไทยๆอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อาหารการกินเครื่องครัวอะไรอย่างเงี้ย หญิงรู้สึกว่ามันมันอธิบายไม่ถูกแต่หญิงรู้สึกว่าหญิงชอบอะไรพวกนี้นะ แล้วก็เวลาดูละครอย่างเงี้ยเนาะ เพื่อนหญิงเขาก็จะชอบแบบดูซีรีส์อะไรกันอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวแล้วหญิงชอบดูอะไรที่แบบเป็นไทยๆอย่างบุพเพสันนิวาสอย่างเงี้ยทุกคน เอออย่างเงี้ยหญิงชอบมาก แล้วก็แบบคือมันดูแล้วมันแบบเรารับรู้ว่ามันเป็นยังไง อธิบายไม่ถูกว่าเพราะอะไรทำไมถึงชอบนะคะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะหญิงจะพาทุกคนไปเที่ยวกันไปหาของกินอร่อยๆ ใครที่แบบอยู่บ้านเหงาๆเบื่อๆดูคลิปนี้แล้วไปเที่ยวกับหญิงได้นะคะทุกคน แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้หญิงใช้เป็น ไอโฟน สิบสี่ Pro Max ถ่ายนะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องคุณภาพกล้องเรื่องคุณภาพเสียงกันนะคะ ว่าเป็นยังไง เพราะปกติแล้วเวลาหญิงออกไปไหนอย่างเงี้ย หญิงจะใช้เป็นกล้อง Complex ถ่ายนะคะ มันก็จะให้ความละเอียดของภาพที่ smooth กว่าอยู่แล้วเนาะ แต่เดี๋ยววันนี้ทั้งคลิปเลยนะคะ จนจบคลิปนะ หญิงจะใช้เป็นกล้อง ไอโฟน สิบสี่ Pro Max ถ่ายนะคะ เราจะมาดูกันว่าคุณภาพวิดีโอที่ออกมาเนี่ยมันจะเออดีขนาดไหน จะดีมากไหม แล้วก็การสั่นกล้องอะเป็นยังไง แต่บางอย่างอะมันอาจจะอยู่ที่หญิงถือกล้องนะ ก็จะพยายามถ่ายออกมาให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เรื่องไมค์นะทุกคน หญิงจะไม่ได้ใช้ไมค์ไวเลสหรือว่าไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย ก็คือพูดปากเปล่าแล้วก็เปิดอย่างเงี้ย เปิดลำโพงอย่างเงี้ยปกติเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณภาพคลิปวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวหญิงขอเก็บของแล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วออกไปข้างนอกกันแล้วไปเจอกันข้างนอกนะคะ
ไวโอ เพิ่งตื่นเหรอคะลูก หึ ไวโออายุหนึ่งปีกับอีกเดือนเมษา หนึ่งปีกับอีกเท่าไหร่เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาแล้วเนอะลูกหนึ่งปีสี่เดือนแล้วไวโอ น้องไวโอเขาเมื่อวานมีเพื่อนมาเล่นไง เพื่อนก็คือแบบหาเพื่อนให้ไวโอเนี่ยแหละมาเล่นที่ห้องก็แบบอยู่ได้เกือบอาทิตย์เลยทุกคน แล้วแบบนางสนิทกันแล้วอ่ะ นางสนิทกันแล้วนะคะ แบบ เออเวลาไวโอปกติอ่ะเขาจะเป็นแมวที่ไม่ค่อยอะไร ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยอะไรอยู่อย่างเงี้ยเงียบๆนิ่งๆอย่างเงี้ยทุกคน เออ แล้วแบบคือมีเพื่อนมานางพากันเล่นนะ พากันเล่นแบบทั้งคืนเลย แล้วคือหญิงนอนแบบ ไวโอกระโดดทับตัวหมามีทั้งคืนเลยใช่ไหมลูก แต่หมามีก็ไม่ได้อะไรเนาะหมามีเห็นแบบ น้องไวโอ happy ก็แบบดีใจแล้วเพราะนานๆทีเขาแบบหญิงเลี้ยงเขาตัวเดียวไงทุกคนเห็นเขาเหงาเขาอะไรเงี้ยก็สงสารเนาะทำหน้าน่ารักตลอดเวลาเลยนะ ทำหน้าน่ารักตลอดเวลาเลยตัวเนี้ย <laughs> อยู่ห้องเป็นเด็กดีนะคะ เข้าใจไหมอย่าหนีเที่ยวนะ เออ เอาไงก็เอาเหอะอย่างนี้ใช่ไหม ก่อนออกขอหาข้าวกินแป๊บนึงวันไหน ตู้เย็นก็ของกินไม่ค่อยได้ซื้อตุนนะคะ ก็มีตุนบ้างแบบเนี่ยตู้เย็นก็ไม่มีอะไรทุกคนมีน้ำเปล่า แล้วก็มีของกินเล็กๆน้อยๆส่วนมากอย่าซื้อแบบตุนเป็นอาหารแห้งแบบพวกที่มันแบบ อาหารแห้งอ่ะทุกคนใส่น้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ย เคยมีพวกไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่นานๆกินทีไม่ค่อยได้กินกินแบบพวกส่วนมากเวลาจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยจะออกไปซื้อแล้วก็กินวันนั้นเลยที่เขาแบบทำวันนั้นแล้วก็กินวันนั้นหมดไปเลย อันนี้ก็ข้าวเช้านะคะ จะมีเป็น สลัดอะโวคาโดเพิ่งซื้อมาเมื่อวานยังไม่ได้กินเลย ซื้อมาตอนเย็นเนี่ยแหละ สลัดอะโวคาโดกับไส้กรอก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ของไวโอเป็นอกไก่ฟักทองแล้วก็แครอทใส่ให้นางกิน แต่ว่าจริงๆแล้วหญิงแนะนำว่าใครที่แบบทำอาหารเปียกให้น้องแมวอ่ะ ควรจะแบบว่าแยกใส่ถุงเล็กๆแบบมื้อนี้เขากินถุงเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แช่ฟรีซไว้จะดีกว่า มันจะได้อาหารจะได้ไม่เสียนะคะ เพราะว่ามันมีแค่เนี้ยนิดเดียวอ่ะแล้วไวโอกินหญิงให้ไวโอกินอยู่แล้วผสมกับอาหารเม็ดอะไรอย่างเงี้ยหรือให้นางกินแล้วก็เสริมแบบพวกภูมิคุ้มกันอะไรนางอย่างเงี้ยนางกินสองสามวันก็หมดแล้ว รีวิวตู้เย็นอีกแล้วคราวที่แล้วก็รีวิวไปตู้เย็นไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรก็คือน้ำเปล่าเนี่ยทุกคน น้ำเปล่าไม่รู้นะว่าที่อื่นเขาแช่กันยังไงอะแต่หญิงอะเป็นคนที่แบบขี้เกียจไงก็เลยแช่นะคะ เอามาแพ็คสองแพ็คแล้วก็แบบเออแช่ทีเดียวแล้วก็ให้มันเย็นอยู่อย่างนี้เลย แล้วก็ด้านข้างก็จะด้านข้างตู้เย็นนะอยากจะให้ดูแต่ว่ามันรกนิดนึงก็เลยวันนี้ดูประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคน แล้วก็จะมีแบบแบรนด์แบรนด์เหมือนเดิมเหมือนคลิปที่แล้วเลยเนี่ยแบรนด์ก็ซื้อมายังไม่ได้กินเลย ว่าจะกินช่วงสอบแต่ช่วงสอบสุดท้ายแล้วก็กินกาแฟนะคะ เพราะว่าง่วงมากตื่นเช้า โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวหญิงขอไปกินข้าวก่อนนะ
ถึงแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าวันนี้คนเยอะมาก เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือตัว ด้านหน้าคาเฟ่นะคะ จะอยู่ติดกับโรงพยาบาลพระมงกุฎ ก็คือตรงนี้เลย ก็คือสมมติถ้าใครจะมาสังเกตง่ายๆเลย คือโรงพยาบาลพระมงกุฎ นี่ คนเยอะมาก ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าด้านในมีอะไรบ้าง
ไม่ได้เอากล้องมาถ่ายด้วยเหรอ อ๋อ
ไม่ วันนี้จะทำแบบเป็นคลิป ลองดูคุณภาพกล้องของ iPhone สิบสี่ อ๋อ เขาก็จะบอกประวัติความเป็นมาหมดเลยอะ
อืม
ไม่ชอบความเป็นตำราของเขาอะ
เนาะ
<laughs> เออ สั่งข้าวก่อนแล้วค่อยสั่งเครื่องดื่มแล้วกัน
มันมีชาด้วย แต่พายมันเลี่ยนปะ อุ๊ยสตูหมูพายสตู พายสตูหมูเลยปะ มันมีอันนึงอะเมนูอะของหวานน่ากินมากแต่ไม่รู้ชื่ออะไร
มึงว่านี่เป็นกระดาษแบบ
อ๋อสโคนเออสโคนอะมึงน่ากินสโคนอะ
สโคนคืออะไร
ที่มันกินกับชาที่มันเป็นที่มันกินกับ morning tea อะ
เอาดิ
สโคนสโคน
นี่หิวข้าวมากเลยอ่ะ
น้องมาสั่งน้ำไปปะ
ขอบคุณค่ะ
อืม แล้วดูน้ำกินน้ำสองนะ
เราจะมาลองชิมอาหารว่ารสชาติเป็นยังไง ก็ชาไทยอร่อยอยู่ มันแบบ smooth อะ
ชานอกเลย
ร้อนมาก ชาไทยก็มันมันหอมแบบหอมชา
อืม
แล้วไม่มันคือมันแบบกลิ่นมันหอมกว่าแบบที่เคยกินอะเออมันคือมันมีแบบ
ขึ้นจมูก
signature เลยอะ อันนี้คือสั่งหวานปกติแต่ว่ารสชาติระดับความหวานอะ
ไม่หวาน
เออไม่หวานมากกำลังดีกำลังดีมาก
นี้ อันนี้ก็คืออาหารที่สั่งมากินด้วยกัน ก็บอกแล้วว่าโต๊ะไม่พอ <laughs> อันนี้มีอันนี้เป็นข้าวมัสมั่นไก่นะคะ ก็จะแบบ
ไม่ค่อยแข็ง
มัสมั่นไก่แล้วก็มีแบบห่อใบตอง แต่เดี๋ยวเรามาชิมว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้ก็คือคลับแซนด์วิช คืออันเนี้ยดังมากใน TikTok เห็นเขารีวิวใช่
มีรีวิวด้วย
รีวิวเยอะมาก อันนี้ก็คืออะไรนะ สลัด แล้วก็มีอันนี้เป็นของหวาน เขาเรียกว่าอะไรนะชิม
โคน
สโคน
กินกับชา
มี ไม่เราจะมาชิมมัสมั่นไก่ก่อน เมื่อกี้ชิมแล้วใช่ปะรสชาติเป็นไง
อร่อยกินไม่กินแต่หนังค่ะ
ชิมแต่หนังก็ว่าอยู่ <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมหนังมันหาย อันนี้เป็นมัสมั่นไก่ เดี๋ยวเราชิมน้ำกันก่อน โหควันขึ้นเลยอะ
สดๆร้อน
ตอนแรกกะว่าจะไม่กินข้าวไงแต่แบบ
ๆไปเดิน
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราจะขึ้นไปที่พระราชวังกันเนาะไปถ่าย ไปดูกันว่าเป็นยังไงอันนี้เป็นมันฝรั่ง ดูก่อน
อ่ะ อืม
อร่อย แต่ว่าต่อไปแซนด์วิช
แต่มันไม่ได้เยอะมากเลยนะ
ก็เห็นแบบในรีวิว TikTok เยอะมากเลยนะรีวิวแซนด์วิชเนี่ย กินไปเดี๋ยวตัดให้เลย แซนด์วิชแต่ว่าแอบเละนิดหน่อย อืม อันนี้คือแบบว่า รสชาติมันลงตัวเหมือนในสมัยก่อนเลยเหรอ
อืม
อันนี้คือแบบอาหารดั้งเดิมในสมัยก่อนเลยปะ แต่ว่าขาดอย่างหนึ่งรู้ป่ะอะไร อยากได้ซอสมะเขือเทศ <laughs> สลัดอร่อย
ขายอันนั้นปะ
อร่อยมาก อันนี้โทสเวอร์
มึงมัน
กูเห็นมันมีอีกอย่างหนึ่งอะที่เขาเอาครีมชีสป้ามาทา
กับแครกเกอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่
ครีมชีสมันคือสดปะ ชีสสดใช่ไหม
ตอนนี้คืออิ่มมากกินไม่หมด
หมด
กูเนี่ยเหลือเนี่ย แซนด์วิช
อร่อยไหม
อร่อยมาก อร่อยมึงและหลังจากนี้ไปคลิปก็จะมีแต่ชิงชิง
เพราะว่าเขาก็อยู่สองคน
จริงๆอะเรามีเพื่อนนะเว้ยไม่ใช่มีกันแค่สองคนนะมึงเนาะ แต่ว่าเพื่อนคนอื่นเขาแบบคนละสไตล์กัน วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนแล้วก็
วันอาทิตย์ด้วย
อากาศไม่ค่อยร้อนแต่ว่าจริงๆตั้งใจจะมาถ่ายคลิปเนี่ยแหละแต่ว่าคนเยอะนิดนึงก็เลย อาจจะเก็บไม่ได้หมดทุกเฟรม นะคะ ด้านเนี้ยคือคาเฟ่นะคะทุกคนแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี้ยคือเขาบอกว่าเป็นพระราชวังนะคะจริงๆอ่ะเราจะเข้าไปได้นะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูแต่ว่าพระราชวังเขาจะเปิดเป็นรอบๆนะคะเมื่อกี้หญิงสอบถามพี่เจ้าหน้าที่แล้วแต่อยากพาทุกคนเข้าไปดูมากเพราะว่าด้านในคือเป็นแบบของรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกเลยนะอันนี้คือประมาณยังไม่บ่ายโมงถ้าอยากเข้าไปต้องรอบ่ายโมงก็ว่าน่าจะรอนะคะทุกคนมาถึงแล้วอยากเข้าไปดูเดี๋ยวจะพาเก็บภาพมาฝากนะคะ โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้หญิงเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็เซ็นชื่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรและเดี๋ยวเราช่วงบ่ายโมงครึ่งนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปชมพระราชวังกันก็คือพี่เขาพูดเต็มๆสองชั่วโมงเลยก็ว่าฟังแน่ๆค่ะเพราะว่าอยากรู้ว่าความเป็นมาเขาเป็นยังไงไหนๆมาถึงที่นี่แล้วเนาะ แล้ววันนี้ก็คือไม่ได้แบบมีธุระเร่งรีบอะไรด้วยโอเค อันนี้เรามาอยู่ที่ร้านขายตั๋วแล้วนะคะทุกคนชื่อว่าร้านมัทนา
ร้านมัทนาเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อตั๋วกันเลย ตั๋วที่นี่ก็ไม่แพงนะคะทุกคน สี่สิบบาท ทุกคนเขารับเฉพาะเงินสดนะคะ เดี๋ยวหญิงต้องกลับไปเอาเงินที่คาเฟ่ก่อน เพราะว่านี่ไม่ได้พกเงินสดมาเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาให้พี่เขาอีกทีนึงนะคะ อันนี้คือ before หลังกินนะคะ เดี๋ยวเราต้องเคลียร์โต๊ะก่อน <laughs> เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้เป็นที่ถ่ายรูป อันนี้เอามาไว้ข้างล่างนี้เลย เคลียร์โต๊ะ อันนี้คือวิถี background ของรูปภาพ ไอ จี ที่แบบแต่ละรูป สวยมาก เหมือนแบบว่า หลุดมาในสมัยก่อนอะ
เธอแต่ทำไมมันมืดวะ
บอกได้เลยยิ่งกว่าคนไทยเขาถอดรองเท้าตั้งแต่หน้าวัดนะคนไทยยังไม่นะเขาเคร่ง
กำลังแบบ
ก่อนที่รัชกาลนี้รัชกาลที่เก้าสมัย มีเรื่องอ่ะพอมียศมันก็มีเงินมีอำนาจแต่ลูกเสือไม่มีเงินไม่มีอำนาจมันก็เลยอยู่ยาวเพราะถ้าคนไหนมีความรู้สึกว่ามีเรื่องมีราวกับคนนะ
ชิงชิง เป็นไงบ้าง
ร้อนมาก แต่ว่าสวยนะ
รอ สวยก็ได้มาดูแบบรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกอ่ะ
มึงมีสไตล์สุด
หูอื้ออะ เป็นไงบ้าง
เราเลยจ้างทำเป็นวอลเปเปอร์
ร้อนแต่ว่าแบบสวย
ลายเมื่อร้อยปีที่แล้ว
ๆโอ้ยแต่กล้อง
เนาะ
ไม่มีช่างเหลือนะคะ
ใหม่เธอสวยมากอะทำไมเธอสวย
แล้วไม่ใช่ช่างไทยนะคะ
ก็วันนี้บอกคนดูว่าจะลองถ่ายกล้องไอโฟน
ที่สถาปนิกก็คือ
สิบสี่
เธอลองแพนขึ้นแพนขึ้นข้างบน
อิตาลี วิศวกรคือเยอรมันไม่มีลายไทย
แบร์ไซปะ
อ่ะเชิญเลยค่ะ
ดู
การ์ตูนนิดนึงนะแต่ถือว่าช่วยรับทีนี้อันนี้คือ
มองไม่เห็น
ตอนนี้พามาชมวังยุโรปนะคะ ที่สมัยก่อนเขาสร้างขึ้นหญิงจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร แต่เดี๋ยวจะเก็บภาพ intro สวยๆมาฝากทุกคนนะคะ ตอนนี้คืออากาศร้อนมาก แต่ว่าไม่เป็นไร เขามีพัดแจก เป็นไงร้อนปะ จะจบแล้ว
ไม่พูดก็รู้
<laughs> เดี๋ยวพาเก็บหมูชมนะคะ ว่าด้านในเป็นยังไง สวยมากทุกคนสวยมาก คือสมมติถ้าใครมาพระราชวังพญาไทนะคะ เขาก็จะมีจุดคาเฟ่ให้แบบคือถ้าว่างคือใช้เวลาอยู่ที่นี่ทั้งวันเลย แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เราอยู่มาตั้งแต่ประมาณเที่ยงแล้ว เดี๋ยวบ่ายสามเราก็ต้องไป
เราก็ให้เขาดูด้วยไงให้เขาพาชมได้ แต่ว่า ถ้าไม่ได้สนใจว่าแบบอยากฟังแบบว่าประวัติมากอ่ะก็เดินดูเองก็ได้นะ
จริงๆเราเดินชมก็ได้ แต่ว่าที่สมมติถ้าใครมีเวลาว่างเนี่ยค่าชมก็ สี่สิบ บาทสำหรับผู้ใหญ่ปกติเนาะ แต่ถ้าเป็นสูงอายุก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ แล้วก็คนที่เข้าชมเนี่ยก็จะได้ขึ้นชมด้านในด้านบนด้วย แต่ว่าถ้าจริงๆอ่ะ มีเวลาจำกัดด้านนอกก็หญิงว่าก็โอเค เพราะว่าก็ได้เห็นหลายอย่างเลยนะคะ
อย่างนี้บ้านเนี่ยอย่างนี้บ้าน modern modern แบบเนี้ย
อันนี้เป็นเหมือนสมัยก่อนเขาสร้างเป็นทรงยุโรป ที่เขาบอกเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้สวยมากเลยเนาะ ด้านหน้าหอด้านหน้า อู้
นี่ไงฝั่งนี้ไงเห็น
ใช้เวลาทั้งวัน กับที่นี่ อันนี้ก็คือเป็นไกด์เขาก็จะพาชมพระลาน ก็อย่างที่บอกถ้าเข้าชมอ่ะเราก็จะได้ เห็นด้านบน แต่ว่าถ้าเราแบบมาเองก็จะไม่ได้ชม โหสวยมากดู เป็นไงบ้าง สวยเนาะ
ชอบบ้านแบบเนี้ย
สวยมาก
แต่ว่าพวกไม้อะน่าจะ ไม้สักอะเนาะมันแพง
อันนี้คือห้องทำงานใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ
น่าจะทำงาน
สวยมาก โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะ คือจะบอกว่าพระราชวังใหญ่มาก แต่ว่าอาจจะเก็บรายละเอียดภาพมาได้แค่บางส่วนนะคะ เพราะว่าเยอะจริงๆนะ ก็วันนี้นะคะก็ประมาณนี้เลยใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วคลิปต่อไปเนี่ย เรามาดูกันว่าจะพาไปทำอะไรกันอีกนะคะ ใครอยู่ห้องเบื่อๆก็ดูคลิปนี้หวังว่าจะช่วยได้นะ